รายได้จากออนไลน์นะครับ ปัจจุบันมีหลายทางนะครับ ทั้งทางโซเชียลมีเดียทาง Affiliate ต่างๆนะครับ ยกตัวอย่างเช่น YouTube นี่ก็มีนะครับ แต่ผมยังไม่ได้นะนะ ตอนนี้ผมยังไม่ได้รายได้จาก YouTube นะครับ แต่ที่ผมได้อันแรกก็คือ TikTok นะครับ TikTok Shop Creator หรือว่าเป็นนายหน้า หรือว่าเป็น Affiliate ให้ TikTok ก็คือแปะตะกร้าเหลืองนะครับ ใครที่ทำอยู่แล้วนะครับ น่าจะรู้นะครับ แปะตะกร้าเหลือง พอมีคนมาสั่งของในตะกร้าเหลืองเรา เงินก็จะเราเราก็จะได้ค่าคอมนะครับ ส่วนอีกอันนึงก็จะเป็น Facebook นะครับ ผมมีเพจ ซึ่งผมทำคลิปสั้น รายได้ก็จะได้จากตั้งแต่คนให้ดาวนะครับ คนเป็นคลิปสั้นคลิปเรียวนะครับ ที่ได้ก็คือต้องได้รับการเชิญจากทาง Facebook ก่อนนะครับ ต้องได้รับการเชิญนะครับ โบนัสนะ เดือนที่ผ่านมาผมได้รับเชิญเป็นเกี่ยวกับโบนัสนะครับ โบนัสก็ต้องได้รับเชิญนะครับ และเป็นช่วงระยะเวลาหนึ่งนะครับ หมดระยะเวลานั้นแล้วมันก็ไม่ได้ นี่ก็ต้องรอรอบต่อไป ถ้าเราได้เขาก็จะเชิญอีกรอบหนึ่งนะครับ อันนี้คือโบนัสนะ คลิปสั้น ไอ้เงินที่ผมได้เยอะก็คือคลิปสั้นหรือว่าคลิปเรียวของ Facebook นี่แหละ ผมเปิดเพจนะครับ ผมใช้เพจ ผมไม่ได้ใช้ Facebook ส่วนตัวนะ Facebook ส่วนตัวก็สร้างรายได้ได้นะครับ แบบนี้ได้นะ แต่ต้องเปิดเป็นโหมดมืออาชีพนะครับ ถึงจะได้นะ ทีนี้มาดูอย่างอื่นนะครับ การเป็นนายหน้าเนี่ย การเป็นไม่ใช่นายหน้าก็คือ Facebook ใช่ไหมครับ อ่า YouTube นี่ผมยังไม่เคย แล้วก็ TikTok นี่ก็เป็นนายหน้าเหมือนกัน อย่างอื่นนะครับที่ไม่ได้เป็นเว็บไซต์เขาเลยนะ เป็นอาศัยโซเชียลมีเดียเราเพื่อหารายได้จากการเป็นนายหน้าก็จะมีอสังหานี่มีนะครับ ก็คือสัมมากรนะ ผมเป็น Affiliate ของสัมมากรด้วย คุณแค่สมัครพอคุณผ่านนะครับ เขาก็จะส่งลิงก์มาให้คุณ คุณก็เอาลิงก์นั้นนะไปแปะตามโซเชียลมีเดียคุณนะครับ มีรูป มีรูปถ่าย มีอะไรเงี้ย หรือว่าไปรีวิวถึงสถานที่นะครับ แล้วก็แปะแล้วมีคนมาสมัคร หรือว่าจองเนี่ยคุณก็ได้ตังค์นะครับ แต่ถ้าคนลงทะเบียนเฉยๆเนี่ยยังไม่ได้นะครับ แต่คือเขาก็จะอัปเดตให้เราตลอด อันนี้คือสัมมากรนะ อีกอันนึงก็จะเป็นคอนโดของแสนสิรินะครับ ผมเพิ่งสมัครไปคอนโดของแสนสิริก็คือเพิ่งผ่าน ผมยังไม่ลองโพสต์ไม่ลองอะไรนะครับ ทำเหมือนกันนะ สัมมากรกับแสนสิรินี่เหมือนกัน ของมันราคาสูงใช่ไหมครับ เพราะนั้นค่าคอมมันก็จะสูงด้วย ถามว่าการขายที่จะเข้ามามันก็อาจจะยากด้วย เพราะมันราคาสูงเนาะ เขาต้องตัดสินใจใช่ไหมครับ นอกจากนั้น Affiliate ยังมี Affiliate ที่เป็นเกี่ยวกับแอปขายของนะครับ Shopee ผมก็เป็น Affiliate ของ Shopee นะ หรือว่าอีกอันนึงก็ของ Lazada ก็เป็นแหละครับ ส่วนที่เป็นเว็บไซต์หรือเป็นแอปอีกอันนึงก็คือเกี่ยวกับการจองโรงแรมจองห้องพักเนี่ย เนื่องจากผมเป็นสมาชิกอยู่ ผมก็เป็น Affiliate ของ Booking dot com ด้วย ทีนี้ผมจะมาบอกเพื่อนๆว่าคนไหนถ้าดูถึงถึงตรงนี้แล้วนะ ใครที่ยังไม่อยากเป็นสมาชิกอะไรแต่ใช้ Booking dot com จองโรงแรมจองที่พักอะไรเนี่ยต่างประเทศเนี่ย ส่วนใหญ่บางคนเขาก็จอง Agoda จอง Booking ใช่ไหมครับ จองอ่า trip dot com หลายอัน แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่คุณจอง booking dot com เนี่ย คุณเอาลิงก์ Affiliate ผมไป แล้วก็เป็นสมัครเป็นสมาชิกนะ สมัครเป็นสมาชิกถ้าคุณพักบ่อยๆ คุณก็จะเลื่อนระดับได้ส่วนลด มีสิทธิพิเศษนะครับของ Booking นะ และก็ข้อดีของ booking dot com คือจองแล้ว ยกเลิกได้นะครับ แล้วก็เงินที่จ่ายนะมันเป็นเงินสุทธินะคือสุทธิคืออะไรเงินสุดท้ายนะครับ บางเว็บไซต์บางแอปเนี่ยจองคุณอาจจะบอก หนึ่งร้อย ยู เอส ดอลลาร์ หนึ่งร้อย เสร็จยังมาค่าภาษีค่าอะไรต่างๆ service charge อะไรเต็มไปหมดนะครับ สุดท้ายรวมแล้วอาจจะแพงกว่าของ Booking ก็ได้ แต่ถ้าคุณใช้ booking dot com เมื่อไหร่ ใช้ลิงก์ของผมนะครับ คนที่ใช้ครั้งแรกคุณมาบอกผมว่าคุณใช้ครั้งแรกอยู่ประเทศนี้ ใช้ครั้งแรกค่าคอมที่ผมได้ผมจะคืนคุณหมดนะครับ เพื่ออะไรเพื่อผมจะได้เก็บคะแนนได้เฉยนะครับ ผมไม่ได้ต้องการเงินนะ เพราะนั้นคือคุณก็ได้เป็นสมาชิกได้เลื่อนระดับสมาชิก คุณก็เอาลิงก์ Affiliate ผมไป ผมก็คืนเงินให้คุณ ถ้าคุณไม่อยากเป็น Affiliate นะ แต่ถ้าคุณอยากหารายได้ผ่าน booking dot com ทักผมมาเดี๋ยวผมจะบอกวิธี ผมไม่มีเวลาทำคลิปนะครับ ว่าการทำ Affiliate แต่ละอันทำยังไงบ้างเนาะ ก็เดี๋ยวยังไงก็แค่นี้ก่อนนะครับ มีเวลาแค่นี้เนาะ มีอะไรอย่างอื่นเดี๋ยวผมจะมาแชร์อีกทีหนึ่งนะครับ เดี๋ยวผมจะแฮชแท็กว่าออนไลน์ทำเงินนะครับ ออนไลน์ทำเงินนะ แฮชแท็กออนไลน์ทำเงินของผมก็คือตัวที่เกี่ยวกับการหารายได้ผ่านช่องทางออนไลน์หรือว่าโซเชียลมีเดียหรือว่า Affiliate นะครับ ตุ่นคนเดินทางครับ